ถ่าย
มัน
ถ่ายตอนลำเลยพี่น้อง
ไอ้ลำดีลำลำ ลำลำ
เดี๋ยวรถมา
เออลำลำ อ่าลำ
ไอ้มองเข้ามาเชี่ยนะคนบ้า มึงคิดอ่ะ มึงคิดอ่ะเนี่ย
แล้วมันจะต่อยกันเนี่ย
เอาดิจับเอาดับเอาเลย จะจบแต่แต้มมันคู่เลย
<laughs> อย่าโชว์กล้องนะเว้ย
เฮ้ยมึงกล้องมีหลายมุมเว้ย แล้วเราเอาไปตัดต่อ
เฮ้ยมึงอย่าเล่นนิดต่อยอีกที
แล้วต่อยเลย เอาละเอาเอาไปต่อ ถ่ายดีๆแล้วนะ
มันเล่นอะไรกัน
เอายัง เฮ้ยลบห้าสิบแต้มทั้งคู่ เออดี ไอ้การลงไปบุกดิ สักหมัดนี่สักหมัด เฮ้ยกระโดดยิงกล้องเนี่ย หมดเวลาต่อยแค่หมัดเดียว โอ้ย แล้วก็เรา เราเราเองหัว เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวซูมหน้าซูมหน้าซูมหน้า
ไปแล้วบอกไปแล้วบอก
อ๋อ
ไปแล้วบอกเฮ้ยเฮ้ยพักพักพักไป เฮ้ยแดงกูกลัวแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่เล่นดิ
บอกเดียวอย่าต่อยตากล้อง
คุณชาวนี้เป็นไรปะวะ ปากแตกนะเว้ยดูดิแดง
มันกินน้ำแดงมา
ดูดิแดงอ่ะ เฮ้ยแดงแดงแดงฟัน
อะไร
แดง
มองไม่เห็น ต่อยเร็ว
เฮ้ยไม่ถ่าย เฮ้ย คนใหม่เหรอไป เอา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 เนี่ย สามนาทีนะ เฮ้ยมึงสองนาทีเอง ไป ต่อยสิ นับถอยหลังเลยสามชั่วโมงกว่า
เฮ้ยมึงเห็นใจตากล้องมันเนี่ยเมื่อยเนี่ย
หมดยัง เดี๋ยวไม่ลองหน่อยเหรอ หัวมึงอ่ะ ใครอ่ะ หัวมึงอ่ะดิ ใครแหละใครอ่ะเยี่ยมเลย แล้วก็นั่งโง่ ต่อยไปที่ไหนหรอก โอ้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  หล่อเยอะเลยหล่อเยอะเลย เออเออต้องอย่างนี้ ที่เดิมเอาที่เดิม
เดี๋ยวแม่ง
โดนต่อย ยังยัง ยังไม่หมดแล้ว
ยัง
สามนาทีแล้ว อ่ามันเพิ่งต่อยเอง
เงามากเลยใช่แล้ว
เออจบหน้าบาดเจ็บ
เวลาบาดเจ็บสองนาทีด้วย
ตอนนั้นคุณคุณคุณเนี่ย หักหัว
นะครับ
หักหัว
ไอ้เหี้ยเราเป็นแล้ว
เอาไอ้เด็กนำตัวตัวตาย
ไม่แตก
นักมวยต่อยแรงดีๆนะครับ
อืม ต่อยแล้วเจ็บ
เจ็บเลย
ไม่ต้องยังไม่เจ็บ
เจ็บ เจ็บเลยอ่ะ
ต่อยจะต่อยเจ็บ ต่อยจะต่อยเจ็บ เจ็บอ่ะ
แม่งลีลาตากล้องบวกเองเลย
แต่ก็แบบบัว
มาอยู่หลังมาแล้วก็
โอ้ยโอ้ย <laughs>
ตอนนี้มึงปากเอาแม่งนี้เออ
มวยคู่เอกมวยคู่เอก ที่จะต่อยดี
สบายต่อยอ๋อต่อยดีได้เลยดิ
ด้วยไอ้ดีเล่นมวยวันนะเราเนี่ย
เฮ้ยกูเก่งมวยแล้วไอ้สัส เดี๋ยววันนี้เอามวยจริงจังหวัด
เฮ้ยเล่นมวยจังหวัด
เดี๋ยวนี้เอามวยจริงเอ้ยมึงจำมวยวัดมึงจำมวยธรรมดามวยแบบ
มวยวัด
หวานมาได้วัดนะหน่อยเล่นมวยวัดนะ
เฮ้ยหน่อยวัด เป็นไงวะ
เดี๋ยวมึงก็รู้เองอะมวยวัดเป็นยังไงต้องหน้าเดียว
เปิดดู นะ ตา มา
หมดแล้วพอพอพอ กี่นาทีแล้วอย่าห้าทีแล้ว